สวัสดีค่ะ นานา Channel ชนบทนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้อยู่ป่าแคมปิ้งค่ะ พอดีสามีมาตัดฟืน แล้วก็เปิดเพลงที่รถ <laughs> แล้วคุณเมียเพิ่งเลิกงานก็เลยจะทำงานเย็นนะคะทำแทนเขาก็เลยจะเดินเข้าป่าดูสักนิด ป่าสนแคมปิ้งค่ะ นะคะ เราจะไปดูเห็ดกัน ไม่รู้จะมีไหมนะคะ อันนี้เป็นรอยรถแทรกเตอร์เขาวิ่ง เขาจัดทำแคมปิ้ง เราก็มาตัดฟืนให้เขา ป่าแบบนี้ค่ะจะมีเห็ดอยู่ค่ะ มันจะมีชื้นๆของใบเฟิร์น แล้วก็มี หญ้าต้นสน อย่างเงี้ยค่ะ จะมีเห็ดอยู่ค่ะ เห็ดพวก ขาใหญ่ เห็ดขาดำ โอ้ โอ้ย เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะหนึ่งดอก ดอก โอ้ สองดอก สองดอกเล็กด้วย ข้างในอีกค่ะดอกหนึ่ง สามดอก โอ้ยแก่ไปแล้วด้วย สี่ดอกแก่ไปแล้วดอกหนึ่ง ไม่รู้ดอกนั้นแก่ไปแล้ว ถ้าเป็นสเปอร์ เจออีกแล้ว โอ้ดง โอ้ยแก่ไปเยอะเลย นี่ก็อีกแล้วค่ะ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นางแก่ไปนะ นางแก่ไปนิดนึงนะนาง นี่นะคะ เนี่ยป่าชื้นๆแบบเนี้ยค่ะ มันจะมี มันเป็นป่าเฟิร์น ป่าไม่รกมาก ชื้นๆแห้งๆ โอ้ย เป็นสเปอร์ไปแล้วค่ะ เราต้องรอจังหวะมาเก็บปีหน้า นี่ก็ใช่นะคะ เดี๋ยวมาตัด เจอแล้วหลายดอกอยู่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ดอกน้อยค่ะ ดอกใหญ่แก่ แก่เป็นสเปอร์ไปหลายดอกแล้วค่ะ โอ้เสียดาย พอดีไม่ได้เข้ามาค่ะ มีแต่ส่งแฟนแล้วก็ไปทำงาน เจออีกแล้วค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ นางแก่แล้วอ่ะ เจออีกแล้วอ่ะ เสียดาย แก่เยอะมากเลย อันนี้ ป่าเขาตัดฟืน ว่าแล้ว นู่นนู่นเจออีกแล้ว อู้เยอะมากเลยค่ะ เจออีกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บแล้วนะคะ ยังไม่ได้เก็บเลยมัวแต่ถ่ายรูปวิดีโอก่อน นู่นก็ใช่ค่ะ มีเฟิร์น นี่ก็ใช่นะคะ นั่นเด้ไม่เข้ามาหลาย ไม่ได้เข้ามาข้างในมาเป็นเดือนค่ะ ตัดเลย พอดีมาส่งแฟนแล้วก็กลับ ถ้าให้แต่คุณสา ทำงาน มาส่งคุณสาแล้วคุณเมียคุณลูกก็กลับ วันนี้คุณลูกไม่อยู่ เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วค่ะ กำลังแก่ไปนิดนึง <laughs> แต่ก็โอเค เดี๋ยวไปเลือกนะคะ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บนึง ตัดแล้วฟืนมาเก็บใหม่ เมื่อกี้ถ่ายได้เยอะมากเลย เดี๋ยวต้องเดินไล่เก็บแล้วนะคะ โอ้ยเสียดายไม่ได้มา ไม่ได้เข้ามาข้างในเป็นเชื้อหมดแล้ว อันนี้ดอกน้อยดอกเห็ดอะไรเนี่ย อันนี้ไม่เอาดอกเล็ก คุณสามี น่าจะบอกกันบ้างนะ จะได้เดินมาดูเห็ด อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ ดอกเล็ก เดี๋ยวตัดตีนมันกันนะคะ มือเดียวจับกล้องด้วยถ่ายไปด้วย โอ้ยดีใจได้ไปต้ม ป่าแคมปิ้ง มาทุกวันแต่มาเกือบทุกอาทิตย์แหละค่ะ แต่ว่ามาส่ง คุณสาเสร็จก็เดินก็ออกค่ะ ไม่ได้เข้ามาลึกขนาดนี้ เพราะคุณสาเข้ามาตัดฟืน แคมปิ้ง ส่วนบุคคล ดีใจ เดี๋ยวจะเดินดูอีกนะคะ โอ้ย โดนไม้ทับเละไปแล้ว เสียดายมันแห้งโดนไม้ทับเละไป เดี๋ยวจะไล่เก็บ โอ้ยเป็นสเปอร์ไปซะแล้ว โอ้ยนี่ก็ใช่ค่ะ แก่แล้วอ่ะ นางเป็นสเปอร์ไปแล้ว <laughs> ดูสิ ไม่ได้เข้ามา ไม่ได้เข้ามานะ นางจะเป็นสเปอร์ไปแล้ววะ โอ้มาไม่ทัน โอ้ย แก่แล้ว <laughs> เสียดาย เป็นสเปอร์ไปเลย เอาเก็บไว้ค่ะ ให้มันเป็นสเปอร์นะคะแก่แล้วค่ะมาไม่ทัน ไม่ได้เข้ามาดู โอ้ยเสียดาย10 กว่าดอก ที่เป็นสเปอร์หมดแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไป เก็บนะคะอันที่โชว์ ยังไม่ได้เก็บเลยเดินผ่าน หาค่ะ อันนี้กิ่งไม้โดนตัด ก็เสียดายเนาะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใช่ เสียดายที่โดนตัดไปเยอะ เพราะว่ามันแห้งเป็นสเปอร์ไปแล้วค่ะ สเตนซบ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แข็งแข็ง ก็ไม่กล้าเก็บนะคะเกือกม้าเปล่า เพราะเขาตัดกิ่ง ก็ไม่กล้าไป โอ้ย โอ้ยต้นกิ่งไม้ อ๋อรถแทรกเตอร์เข้ามา โอ้เสียดาย เสียดาย กิ่งเสียดายเห็ด เดี๋ยวต้องกลับไปเก็บ แทรกเตอร์เข้ามาขุดอะไร เราจะเดินดูเห็ดก่อน เสียงแทรกเตอร์ ข้างสวน อันนี้ก็เดินดูว่ามีเห็ดไหมคะไม่มีแล้วก็กลับไปเก็บที่เราเดินผ่านมา มันเป็นฟืนสนค่ะ นั่น โอ้ย บัตรร่วง ต้องระวัง เนี่ยค่ะต้องระวังกล้องมือถือกระเป๋าใส่บัตร บัตรร่วงเลยเมื่อกี้นะต้องระวังเดี๋ยวหายต้องไปแจ้งทำใหม่ เสียค่าบริการทำใหม่ด้วย เหมือนบ้านเราแหละค่ะ เสียรายปีแล้วก็เสีย ค่าทำใหม่ <laughs> ดีใจค่ะได้เจอเห็ด เส้นซบขาดำ ทางนี้มีไหมทางนี้ไม่ได้เข้าไปดู นู้นคุณสามี อยู่ปากซอย <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปดู โอ้เห็ดอะไรเนี่ย จ้า Ja, ja, vente, was da? โอเค โอเค Another way คุณสาบอกให้ไปดู ฝั่งตรงข้าม โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บของที่ว่าโชว์ รอบแรกยังไม่ได้เก็บเลย โอ้วางกล้องไม่ถนัด เสียดายเพิ่งเห็น ไม่ได้เข้ามาข้างใน มันก็แก่นิด แต่ว่าต้องไปลอกเอา เอาดีๆ โอ้ร้อนใส่เสื้อแขนยาวร้อนเลย ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย คล้ายๆเห็ดเปลือกม้า เกือกม้า แต่ก็ไม่กล้าเก็บ อันนี้ก็ใช่นะคะ สเต้นซุปขาดำ กอใหญ่เลยค่ะ กอใหญ่มากอยู่ข้างใน มันจะอยู่แบบนี้ค่ะ ชื้นๆแห้งๆ อันนี้ก็ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน โอ้ ดอกอัว ดอกกำลังอัวเลยค่ะ <laughs> วางกล้อง แย่งทาก <laughs> แย่งอาหารทาก <laughs> ตี้ มันจะมืดแล้วค่ะ มันโคกกระชูนู่น พอดีมารับแฟนที่แคมปิ้งก็เลย มืด มืดนิดหน่อย มันดูมืดๆค่ะ มันทึบ มันเริ่มทุ่มหนึ่งแล้วไงคะ ไม่มีแดด เริ่มยุงออกอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่มียุง ตอนนี้ยุงเริ่มออกอีกแล้ว เก็บดอกที่เราไล่ถ่ายวิดีโอเมื่อกี้นี้ ตรงไหนอีกเนาะ ค่อยๆเก็บ กี้เดินถ่ายหลายหลายดอก เดี๋ยวกลับไปเก็บ กลับอ้อมเก็บนะคะ ตัดดอกใหญ่ละ แก่ไปมั้ง เป็นสเปอร์ไปมั้ง โอ้ย เสียดายแก่แล้วค่ะ เป็นสเปอร์ไปเลย ที่ถ่ายเมื่อกี้ ให้มันเป็นสเปอร์ไปนะคะ แก่แล้ว ถ้าเป็นสเปอร์มันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มันก็จะเปื่อยเน่าแบบเนี้ย เสียดาย เราไม่ได้เข้ามา <laughs> ดอกพอได้ ดอกอ่อน อีกสองดอก สองดอก อันนี้ก็เสียดายค่ะ เป็นสเปอร์อีกแล้ว ให้เขาเป็นสเปอร์ค่ะ ปีหน้าค่อยมาเก็บ เสียดายมาไม่ทัน เขาเป็นสเปอร์ไปอีก แก่แล้ว นู่นดอกใหญ่ โอ้ย ป่าอย่างนี้เลยค่ะ ป่าแห้งๆ ชื้นๆ อันนี้กำลังสวยเลยค่ะ แต่แก่ก็เยอะอยู่ เสียดาย นี่ สีส้ม นู่นอีกดอก โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ นานาแชนแนลชนบทนอร์เวย์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ